ตัวนี้นะคะดูก่อนใช้ทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกาย นี่ มือเท้าสำหรับทุกคนในครอบครัว ชำระล้างสิ่งสกปรกแบคทีเรียสาเหตุของปัญหาผิวหนังผื่นคันและกลิ่นกาย นี่ค่ะสบู่ที่เราอยากจะแนะนำ สวัสดีค่ะ อาจจะมืดๆสักหน่อย มาต่อจากคลิปที่แล้วคลิปก่อนพูดนะคะที่ว่าเอายามาให้เบิง นี่ก็คือสบู่ที่มุ่ยใส่ตั้งแต่มีโควิดมามุ่ยก็ใส่สบู่มาตลอด สบู่เอ่ออาเพนโซ อันนี้สูตร original ก็คือว่ากินดังเดิม ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าก็ได้ ผิวกายก็ได้มันสิสะดวกรวดเร็วแล้วที่สำคัญมันขจัดเชื้อแบคทีเรียด้วยแบคทีเรียแบคทีเรีย <laughs> แบคทีเรียด้วย เพราะว่าครีมอาบน้ำอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้อีหยังที่ต้องมีติดบ้าน วิตามินซี วิตามินซีนี่มันต้อง หนึ่งพัน มิลลิกรัมขึ้นไป เลือกเอานะคะ อันนี้ วิตามินซีที่มี ที่มีวิตามินซีขนาด หนึ่งพัน มิลลิกรัมขึ้นไป อันนี้เราจะเห็นกันในเซเว่นก็มีค่ะ แล้วก็อันนี้มันเป็นฟ้าทลายโจร ไม่มีอาการก็ยังไม่ต้องกิน เพราะว่าสรรพคุณของมันก็คือแก้ไอแล้วก็ไม่ทำให้เชื้อไวรัสแตกตัว ถ้ายังบ่เป็นก็บ่ต้องกินก็ได้ เพราะมันมีอันตรายต่อตับต่อไตนะคะ แล้วก็วิตามินซีขวดนี้สิบห้าบาท แอลกอฮอล์หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เป็นแกลลอน สิ่งที่ต้องมีนะคะ อย่าขาด แล้วก็นี่ประหลอดวัดไข้ ใช้งานง่ายๆแบบเทอร์โมมิเตอร์ ถ้าใครยังไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวมุ่ยจะลองให้ดู ค่ะ อันนี้มันเป็น ที่วัดไข้แบบประหลอด เวลาวัดดึงออกมานะคะ แล้วมันจะมีปลายเหล็กอยู่ตรงนี้ ปกติมันที่เสียบ มันจะมีปลายเหล็กอยู่ตรงนี้ ห้ากับแค่ดึงออก เออไม่ใช่ไม่ใช่ ปลายเหล็กอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาใช้งาน ห้ากับกด ตีด แล้วห้าก็เสียบใต้รักแร้ ถ้าเป็นเด็กก็ใส่ตรงตูดหรือว่าอมใต้ลิ้น เพราะมันดังตีดขึ้นนะคะ ตัวเลขมันก็จะขึ้นประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่อุณหภูมิของคนปกติ เพราะว่าอุณหภูมิของคนปกติก็ต้องสามสิบหกกว่าขึ้นอยู่แล้ว ตรงนี้เป็นแถบเหล็กไห้ตรงนี้แหละค่ะ มันเข้าไปดูดความร้อนแล้วมันก็จะขึ้นเลขตรงนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ แต่อย่าไปอมเล่นนะคะ เพราะมันไม่ใช่สิ่งอมเล่น ไม่ใช่ว่าทุกคนที่หยุดอยู่บ้านแล้วจะมีตังค์ใช้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกไปทำงานตราบใดที่เรายังมีงานทำอยู่ เราก็ต้องรักษาตัวตัวเองให้ดี ดูแลตัวเองให้ดี สุดๆ เออ เท่าที่เราจะทำได้ แต่ถ้ามันยังเป็นอยู่หรือว่ายังติดอยู่ ก็สุดแต่เวรแต่กรรมเราละค่ะละรักษาตัวเองให้ดีที่สุดละค่ะ อย่าลืมนะคะ กินทุกวันวันละเม็ดก่อนนอน เออ กินทุกวันแล้วก็เข้าห้องน้ำ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ กินอาหารที่ปรุงสุกดูแลร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็ผู้ใดที่เป็นภูมิแพ้ห้ามเด็ดขาดเลย อย่าอย่าอย่าเปิดพัดลมทอตรงๆนอนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เจ็บคอ แล้วเขาก็สิสับสนว่าเอ้ยกูเป็นอะไรร้อนๆหนาวๆล่ะค่ะ ดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองนะคะ ทุกคน ถ้ามันยังติดอยู่กับสุดตะเวนแต่กรรมแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องออกไปเผชิญ ต้องออกไปเฮ็ดงาน ไม่ทำงานแล้วก็ไม่มีกินนะคะ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ มาเล็กๆน้อยๆเราไม่ได้ไปไหน อีกนานเท่าคือสิบ่ได้ไปใส่อีกนาน บางคนก็ฉีดไปแล้วหนึ่งเข็ม บางคนสองเข็ม บางคนสามเข็มนะคะสำหรับวัคซีน แต่ มุ่ยยังไม่ได้จักเข็ม <laughs> แล้วสำหรับก็มีหลายๆคนที่ยังไม่ได้ฉีดเลยค่ะละบางคนเข็มหนึ่งเข็มสองซิโนแวคเข็มสามไฟเซอร์ก็มีอันนี้เรื่องจริง อย่าว่ามันไปใส่ถอกคือมันก็กระจายไปทั่ว คนอยู่บ้านกะฉีดไฟเซอร์นะคะ ขนาดชนบทเออมันกะคงไปเร็วกระจายทั่วไปเร็วแต่อย่างเราประชาชนทั่วไป บ่รู้ว่าตอนใดนะคะ ใจก็ร้อนรุ่ม แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ ค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย